ต้นสี่ต้น
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงก็เข้าสวนทุเรียนครับ
โอเคอะ
เข้ามาตัดทุเรียนหมอนทองครับ หมอนทองรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายของสวนลุง อตอนนี้ก็พอมีแก่บ้างครับ ก็ต้องอ ตัดเล็มไปขาย ก็รอ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คงจะ ตัดได้หมดครับ วันนี้ก็จะต้องตัด เล็มเอาไปขายบ้างครับ
สุกละมั้ง
เพราะว่าราคาช่วงนี้ก็ยังดีครับ ราคาตอนนี้ก็ยังดีอยู่
อ๋อ
ก็รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
จริงวะ
เออตรงนี้
ก็คงจะแก่หมดสวนครับ ครับเพื่อนๆมาชมการตัดทุเรียนกันเลยครับ
เบี่ยงมาทางนี้หน่อย
ติดไส้
อ๋อ
ได้แค่นี้ครับเพื่อนๆยี่สิบกว่าเข่ง เดี๋ยวก็ เป่าผงออก จากลูกแล้วก็เอาขึ้นรถ ก็วันนี้ก็คงไปขายที่ล้ง ส่งออกครับวันนี้ล้งเปิด เดี๋ยวก็ต้องเอาขึ้นรถก่อนครับ
น้องมานี่ ดูนะครับผม เจ็บแล้วนะ ดังนะ พอแล้วนะเอาแล้วนะ กดทิ้งเลย พอแล้วพอแล้ว กินน้ำมันขวดดีแล้วขวดที่ น้ำมันขวด หมดแล้วน่ะ กินหมดแล้ว โอ้หมดแล้วเก่งมากๆเลยไปเที่ยว ไปไปเที่ยว ไปซื้อของเล่น ไปซื้อของเล่นไปปะ น้าจะไปซื้อของเล่นให้ติม ไปปะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวโดนทุเรียน อ่ะอ่ะอ่ะไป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 อาบน้ำมาแล้ว ไปเรียนอยู่นะเขาจะไปกันแล้วแหละ
เอ๊ะสวัสดีไหมอะ
อยู่ไปอาบน้ำเลยไปแม่แม่จะไปเที่ยวแล้ว
เอาขึ้นรถเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวก็เอาไปขายครับ
โย
ไปขายทุเรียนกันครับเพื่อนๆครับ ไปขายที่ลง ส่งออกไปจีนครับ วันนี้ลงเปิด ไปกันครับ มาถึงลงแล้วครับเพื่อนๆครับ ลงรับซื้อทุเรียนส่งออก ตอนนี้ก็เอารถชั่งน้ำหนัก อ่าแล้วก็ต้องมารอคิวครับ มารอคิวตอนนี้รถก็ ลงทุเรียนหลายคันครับ เรามา ทีหลังก็ต้องรอคิวครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะ ได้ลงทุเรียนครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รอก่อนครับ รอคิว ได้คิวลงทุเรียนแล้วครับ ก็รออยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ได้คิวลงแล้ว ขายหมดเที่ยวแล้วครับเพื่อนๆครับ เหลือตกไซครับ เหลือตกไซอีกประมาณ สามเข่งครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปขายที่ตลาดครับ ตอนนี้ก็ ขนขึ้นรถ เดี๋ยวก็ไปขายที่ตลาดครับ ครับเหลือแค่นี้ครับเพื่อนๆ เหลือตกไซครับ เดี๋ยวก็เอาไปขายที่ตลาด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของลุงทำ channel ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ